การเงินและโชคลาภของชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์มีความสามารถหรือพรสวรรค์เป็นพิเศษในการทำมาหากินทางด้านการค้าขาย งานที่เกี่ยวกับการให้บริการคนอื่นเป็นจำนวนมาก งานทางด้านการแลกเปลี่ยน หรือหยิบนู่นฉวยนี่เป็นเงินเป็นทอง หรือเป็นตัวแทน เพราะฉะนั้นหากจะพูดถึงกับชาวราศีกันย์แล้ว จะมีโชคลาภมาจากการทำมาหากินด้านการค้าขาย หรือติดต่อแลกเปลี่ยนในรูปแบบของการค้าขาย จึงจะเป็นเรื่องที่คู่ควรกับชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์มักจะไม่ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกจืดชืด และเห็นชีวิตเป็นของน่าเบื่อ ไม่ว่าจะเกิดมาจนโดยกำเนิดหรือเกิดมาเป็นเศรษฐี ทุกเช้าของคนราศีกันย์จะคิดถึงไปข้างหน้าอย่างเดียว คิดถึงความร่ำรวยและความมั่นคง ที่จะต้องมีมากไปกว่าเมื่อคืนนี้อย่างแน่นอน เพราะชาวราศีกันย์จะวางหลักการของชีวิตไว้ว่าคนเราจะรวยหรือจะมีกินมีใช้ได้นั้น ปัญหาแรกที่จะต้องรู้จักก่อนก็คือ ค่าของเงิน คำนึงมากถึงเรื่องของเงินระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินมากเป็นพิเศษ